สวัสดีจ้า ลูกอิสาน กาญจนบุรีจ้า คลิปนี้ลูกอิสานขอเป็นสะพานบุญพาพี่พาน้อง มาทำบุญไหว้พระ วัดชนะสงครามจ้า พาพี่น้องเขาเข้าไปไหว้พระกันจ้า ไหว้คุณพระสมเด็จ ชนะวัดชนะสงคราม ขอศีลขอพรเอาด้วยจ้าพี่น้อง เดี๋ยวเขาไหว้พระในโบสถ์กันด้วยจ้าพี่น้อง ไหว้พระขอศีลขอพรเอาด้วยจ้าพี่น้อง ลูกอิสานเป็นสะพานบุญพามาไหว้พระทำบุญจ้า
อ๋อเหรอ แล้วกี่คนพอดีพี่ ทำแยมมาแล้วไม่ได้ ที่จริงวันนี้น่าซื้อทานทานเลยใช่ไหมคะ มาเลยนะ
สาธุ ไหว้พระแม่ธรณีจ้าพี่น้อง ไหว้พระปิดทองรอยพระพุทธบาทจ้าพี่น้อง ไหว้พระไหว้พระทำบุญขอศีลขอพรเอาเด้อจ้าพี่น้อง ลูกอีสานทำบุญเผื่อแล้วจ้า เฮาไหว้สมเด็จชนะวัดชนะสงคราม ก็ เฮาก็สิได้ชนะปัญหาชนะอุปสรรคทั้งหลายเนาะพี่น้องชะตะชนะศัตรูหมู่มารหมู่พาลทั้งหลาย ไหว้พระขอศีลขอพรเอาเด้อพี่น้อง คลิปนี้ลูกอีสานก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ลูกอีสานฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลูกอีสานนำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า